เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยอยู่กับผมเองครับ cee zaa ครับในวันนี้ครับเราจะมารีวิวตัวละครแมวสาวสุดเซ็กซี่อย่างทาร่านั่นเองนะครับนะเนื่องจากว่าช่วงตัวละครใหม่อย่างทาร่าเข้ามาเนี่ยครับผมยุ่งมากติดงานนู่นนี่นั่นนะครับไม่ได้มารีวิวแบบจริงๆจังๆให้คุณผู้ชมดูเลย แล้วตอนนี้ครับผมว่างแล้วก็เลยถือโอกาสจะมารีวิวตัวละครแมวทาร่าให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่ หรือผู้ที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรผ่านนะครับนะเวลาไปเจอแมวทาร่าเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเออ skill มันเป็นประมาณนี้นะเราจะได้แก้ทางตัวละครมันได้นะครับนะสำหรับคนที่เล่นหนูนะโอเค อันดับแรกครับคุณผู้ชมฮะเรามาดูกันที่ skill แรกก่อนเลยนะครับมิตรภาพแห่งตะวันตกนะครับเลเวลหนึ่งนะครับ ทาร่าปล่อยพลังความรักไปด้านหน้านะครับ เอฟเฟกต์จะแตกต่างกันไปครับตามเพศของตัวละครนะครับ หากตัวละครเป็นผู้ชายนะฮะแล้วหันหลังให้ทาร่าเนี่ยจะลดค่าแข็งแรงเป็นจำนวนมากครับและสร้างเอฟเฟกต์มึนงงสั้นๆนะฮะทุกๆ สาม วินาทีนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งครับเลเวลสองครับลดเวลา cooldown ของ skill ลงเป็นอย่างมากนะครับเลเวลสามครับขยายขอบเขตของ skill เป็นอย่างมาก skill ถัดมานะครับ skill วิเคราะห์รอบคอบนะครับเป็น skill ติดตัวครับเลเวลหนึ่งครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และค่าแข็งแรงสูงสุดตามจำนวนของตัวละครชายที่อยู่ในแมตช์นั้นนะฮะถ้ายิ่งตัวละครชายเยอะเนี่ยทาร่าก็จะยิ่งเพิ่มความเร็วได้มากขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงค่าแข็งแรงด้วยครับเลเวลสองครับขยายขอบเขตของการมองเห็นของทาร่าอย่างถาวรนะฮะแต่จะไม่ทับซ้อนกับเอฟเฟกต์ขยายขอบเขตการมองเห็นอื่นๆนะครับอีกทั้งยังลดเวลาการจำกัดของจรวดลง สอง วินาทีครับเลเวลสามครับเมื่อโจมตีตัวละครผู้ชายนะครับจะทำให้ได้รับการฟื้นฟูค่าแข็งแรงจำนวนหนึ่งและในขณะที่กำลังฟื้นฟูค่าแข็งแรงนั้นจะสามารถเพิกเฉยต่อเอฟเฟกต์ skill ถัดมาครับบ่วงคาวบอยนะครับ skill นี้นี่เป็นที่ฮอตฮิตมากนะครับเลเวลหนึ่งครับทาร่าเลือกหนึ่งในทิศทางจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะครับด้านหน้าเพื่อเหวี่ยงบ่วงบาศออกไปนะครับหลังจากบ่วงบาศโดนหนูแล้วเนี่ยจะถูกลดความเร็วและค่าแข็งแรงนะฮะหากกดปุ่มอีกครั้งทาร่าจะพุ่งตัวไปยังตำแหน่งของหนูครับขณะเดียวกันนั้น หากทาร่ากำลังจับหนูอยู่นะครับและ skill นี้ไม่ได้อยู่ในช่วง cooldown นะฮะจะสามารถกดปุ่ม skill เพื่อขว้างหนูออกไปได้นะครับหากหนูไปชนกับเก้าอี้จรวดนะฮะจะถูกมัดกับจรวดทันที แต่ว่าจะไม่สามารถลดเวลาการจำกัดได้นะฮะ skill ติดตัวและบัตรความรู้จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับนะเลเวลสองครับหลังจากบ่วงโดนเป้าหมายนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของทาร่าจะเพิ่มขึ้นนะครับและทำให้ศัตรูมึนงงเลเวลสามครับลดเวลา cooldown ของ skill เป็นอย่างมากจะฟื้นฟูค่าแข็งแรงจำนวนหนึ่งหลังจากจับหนูไปผูกกับเก้าอี้จรวดนะครับในขณะเดียวกันนั้นนะครับจะยังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นจำนวนมากในระยะเวลาหนึ่งนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็น skill คร่าวๆของตัวละครทาร่านะครับเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนเล่นยังไงนะครับนะโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยครับ เอาละครับอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมผมมานี่ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับนะ มาวางกับดักมา เคลียร์ของก่อนเคลียร์ของก่อน แม่เราเจอใครเนี่ย อันนะอันนะเหมือนมีใครผ่านหน้าผ่านตาแวบๆนะเมื่อกี้แวบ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 อะไรอะไรเนียนเลยนะเราเนี่ยเอ๊ยยังไงอะเฮ้ยมาอีกแล้ววะคุณผู้ชมไปไหนแล้วอะเมื่อกี้เมื่อกี้ นั่นไงผมว่าแล้วผมว่าแล้วตุ้มตุ้มไหมเฮ้ยเออเออเออเอา โดนสวนกลับสวนกลับเฮ้ยมานี่แล้วว่าคุณผู้ชมโบ๊ะโบ๊ะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะ ยังไงยังไงยังไง อืมโดนไหมเล่าโดนไหมเล่าไปเหลือหรือโดนระเบิดพลีชีพไปเมื่อกี้อ่ะ อ่ะฮึบอืมยังไงมือเมฆมันทำ damage ไม่ได้ผมจำได้เอ้ยโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเชือกทำ damage ไม่ได้อีกเวรกรรมคุณผู้ชม เชือกไม่สามารถทำ damage กับเจ้าหนูหุ่นยนต์ได้นะครับเมื่อกี้ใช้ให้ดูแล้วทุกคนน่าจะเห็นกันชัดๆนะฮะนะโอเคเอา skill ติดตัวมาก่อนนะครับผมอันนี้เล่นเป็นสไตล์ผมนะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับเวลาไปเล่นจริงเนี่ยจะอัพ skill ไหนก่อนนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตุ้มเออโดนตัวเองโดนตัวเอง ใช้ระเบิดโดนตัวเองซะงั้นนะอืมไปไหนแล้วไปไหนแล้วหนูนักมายากลหนูนักมายากลไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วมานี่เลยไปไปริมสุดเลยนะเราอ่ะอืมปึ๊บ โหน้ำยามองไกลตรงนี้ด้วยผมชอบเลยคุณผู้ชมฮะปึ๊บผมมาผมจะอัพ skill ติดตัวมาก่อนอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะว่าจะอัพ skill ไปประมาณไหนนะครับผมไม่ว่ากันนะครับจะเน้นไปที่เชือกก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะเน้น skill ติดตัวก่อนแบบผมก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมว่าถนัดแบบไหนนั่นเองนะครับนะ โอ้โห เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้สวยแล้วคุณผู้ชมฮะ สวยแล้วนะฮะ เอาตัวนี้ก่อนไหมล่ะโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืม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  โอ้ยโอ้ย อืมเออพวกแกนี่มันยังไงเออหน้าจอผมมันจะแปลกๆหน่อยนะคุณผู้ชมเนื่องจากว่า skill สองของทาร่าเนี่ยฮะมันเป็นการแบบว่าซูมออกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมันอาจจะแตกนิดนึงนะฮะนะไม่ละเอียดมากยังไงก็อย่าว่ากันนะครับผมอืมตัดคลิปลำบากมาก <laughs> เล่นตัวไอ้พวกนี้ตัดคลิปลำบากนะครับนะโอเคมาแล้ว ข้อเสียของตัวละครทาร่าเลย cooldown นานมากนะคุณผู้ชมนะเป็นตัวที่แบบว่าโอ้โหใช้เวลาเหลือเกินนะฮะในการ cooldown นะฮึบ ดึงมาดันติดดันติด โอเคยังไง เออเออจะหนีไปไหนฮะแกจะหนีไปไหน โอเคจับผูกกับเก้าอี้จรวดไปนะฮะ ป้าบเข้าให้เรียบร้อยนะฮะพออัพมาเป็นเลเวลสองก็จะตีติด stun แบบนี้นะครับผมโอเคอันนี้ผมอัพเลเวลสามนะปึ๊บ ทำให้ cooldown ของ skill เราเนี่ยมันเพิ่มเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะถ้าอัพเป็นเลเวลสามนะครับผมอ่ะ โอเคผูกกับเก้าอี้จรวดมาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผม ปาบเขาให้อ่ ยังไงยังไงเดี๋ยวโลกหายโลกหายอืมโลกหายแล้วยังไงฮึบอืมพวกแกนี่มันจุกเก่งจริงๆเลยนะจุกตกบันไดซะด้วยจุกตรงบันไดซะด้วยเอามา มาครับผม เฮ้ยหนูตรงนั้นไหมหนูตรงนั้นเข้าไปทำอะไร หนูตรงนั้นไปทำอะไรหนูตรงนั้นไปทำอะไรตัวตายตัวแทนเหรอมาโอ้ยเป็ดเป็ดใจร้ายกับเราอีกแล้วคุณผู้ชมเป็ดใจร้ายกับเราอีกแล้วอืมมา เหลือหนึ่งนัดเหลือหนึ่งนัดผมเตรียมยิงเลยเนี่ยเหลือหนึ่งนัด แกต้องโดนปิ้วปิ้วไหมอุ้ยปิ้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วอืมเฮ้ยอืมมันอยู่ทางนี้เราปาไปไหนวะเนี่ย เรียบร้อยครับร่วงไปเลยครับเจอไม้ตีแมลงวันโบะเขาให้นะโอเคข้อเสียของทาร่าเลยคือ cooldown นานมากนะคุณผู้ชมนะเวลาตีเนี่ยเดี๋ยวผมตีให้ดูเห็นแบบชัดๆนะครับปั๊บเนี่ยฮะห้าวิกว่านะครับนะเกือบหกวิครับเห็นไหมฮะคืออันนี้เป็นข้อเสียอันใหญ่หลวงนะฮะผมว่า cooldown นานกว่าเจ้าทอมคาวบอยอีกนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับนะมันก็ยังใช้โอ้เดี๋ยวนะมันลอยมาอยู่นี่ได้ไงวะ แล้วตรงนี้เราก็มาแบบเนียนๆได้นะมาแบบเนียนๆตรงนี้มาแบบเนียนๆตรงนี้เอ้ยดันชีสเนียนเลยเหรอโอ้โอ้โห โอ้โห โดนปิ่มปิ่ม โดนปิ่มปิ่ม ปึ๊บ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 ยังไงยังไงครับผมยังไงครับผมยังไงครับผมยังไงฮะยังไงฮะยังไงยังไง เออโดนสตันนานนะเมื่อกี้ปาไม่โดนด้วยเรา
Nope.
ขนาดกด auto นะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยจังหวะมันไม่ได้ดีนะกด auto โอเคเขาจะต้องหนมานะฮะเราอาจจะต้องระวังนะคุณผู้ชมนะโอเคผมเห็นละผมเห็นละอืมผมเห็นแล้วเอาไม่มาช่วยเหรอไม่มาช่วยไม่มาช่วยเหรอหืมเฮ้ยยังไงยังไงไปเอาแจกันมาสามอันว่างแล้วนะ <laughs> ขยันเสกนะเราอ่ะอืม โอเคเรียบร้อยจับผูกเก้าอี้มาครับเก็บสี่ไปเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมไม่น่าจะมีใครหลุดนะฮะโอเคไม่หลุดนะครับแมวเป็นฝ่ายชนะไปก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ skill ตัวละครทาร่านะครับนะจริงๆมันเล่นยากนะต้องบอกไว้ก่อนตัวละครทาร่านะฮะสำหรับ skill สองเนี่ยคุณผู้ชมสำหรับผมผมไม่อัพเลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันใช้ยากนะครับผมบอกเลยว่าใครมันจะยืนหันหลังให้ทาร่าเนี่ยคงไม่มีแล้วว่าเวลาหนูที่วิ่งไปอยู่เนี่ยฮะเราจะจะจุ๊บไปเนี่ยจังหวะที่ใช้ skill เนี่ยหนูมันก็เตลิดไม่โดน skill แล้วนะครับผมนอกจากว่าเราจะดื่มน้ำยาล่องหนแล้วก็ไปแอบจุ๊บใส่ข้างหลังนั่นแหละฮะนะประมาณนี้นะครับโอเคคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบยังไงเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย